จวดครับพี่น้องจวด ชื่นใจครับพี่น้องเบิ่งอู้ย อู้ยไข่เต็มท้องอีกทีครับกับแกล้มเฮา อืม ได้การ
รายการนี้ เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมื้อนี้พบกับผมเช่นเก่าเช่นเคยครับ ต๊อบกิษณะนะครับทางช่องนะครับตายอึกตายอยาก Channel แล้วกันนะครับมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง ชวนพี่น้อง มาถอนครับแก้หนาวครับพี่น้องแก้หนาวแก้หนาวเนาะ โอ้บรรยากาศบ้านเฮาก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้ต้องถอนนะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ โอ้ยจักสิเฮ็ดอิหยังครับอยู่ว่างๆครับ เลยส่วนพ่อแม่พี่น้องครับถอนครับ จวดพี่น้องโอ้สองสาวครับสองสาวคือเก่า บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ครับพี่น้อง อู้ มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนครับพี่น้องจังสี่มันต้องถอน ถอนแล้วจังสีส่วงคือว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้าจังได๋ผมก็ขออนุญาตบาดคำนะครับเอาจากบาทก่อนครับจวดๆครับพี่น้องจวดๆ ชื่นใจครับพี่น้อง อากาศหนาวๆแบบนี้ครับแก้หนาวครับแก้หนาวจักหน่อยจักนิด ออกบ้านมาได้ครับช่วงนี้ย่านสถานการณ์โควิดครับก็จวดอยู่บ้านเฮานี่แหละจวดอยู่บ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกับแก้มของเฮาครับพี่น้อง อุ้ยทีเด็ดครับกับแก้มมื้อนี้ ปลาหมึกไข่ย่างครับอุ้ยไข่เต็มท้องไอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ย อู้ กับแก้มรสเด็ดครับ ปลาหมึกไข่ย่างครับ ไข่เต็มท้องไอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ยอู้ลองมึงจะบาดกันครับ อืม อืมเบิดเมืองครับพี่น้อง สุดยอด ได้การได้การได้การพี่น้องเติมอีกก่อนครับอากาศเริ่มหนาวอีกแล้วเติมก่อนเติมก่อน <coughs> ไม่บอกหลายมันใหญ่ห่างพี่น้อง เอาใส่จักบาทเบิ่ง อุ้ยแก้หนาวครับพี่น้องแก้หนาวนะครับเด้อแก้หนาวแก้หนาวครับ <coughs> ชื่นใจ โอ้กับแกล้มปลาหมึกนะครับ ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องไอ้เนี่ยอุ้ยพูดอะ อุ้ยไข่เต็มท้องอีกดีครับกับแกล้มเขา อืม ได้การ <laughs> สุดยอดเลยครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับคือทอด นะครับ บรรยากาศกองไฟนะครับเนาะได้ฟิงไฟอุ่นๆนะครับ คือสิมีความสุขเขาจีเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ผมกะบ่มีอีหยังหลายนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ รักษานะครับสุขภาพร่างกายนะครับผม อากาศก็เริ่มหนาวแล้วระวังเป็นหวัดเป็นไข้เป็นหนาวอะไรกันนะครับเนาะ ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับก็ชวนพ่อแม่พี่น้องมาแก้หนาวซื่อครับ <laughs> สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง ตายอึดตายยาก Channel เฮาแล้วฝากเป็นกำลังใจนะครับให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ และมื้อนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ